เรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็เอาเอกสารมาให้กับลูกค้าอีกท่านหนึ่งนะครับ Fortuner เดินทางมาอยู่ที่ เพชรบุรี พี่ผมผมขออนุญาตถ่ายวิดีโอด้วยนะ อ่าโอเค นี่เอกสารนะครับพี่นะ อ่า วันนี้มาเดินทางมาจากเพชรบุรีอีกรอบนึงแล้วนะครับ หลังจากที่มาเพชรบุรีรอบนึงแล้วก็มาอีกรอบนึง พี่เมื่อยไหมเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวไหม
เลยค่ะสบายเลยค่ะพี่ค่ะเดี๋ยวขอบคุณค่ะ
ได้ครับ
ระหว่างรอข้าวเราก็ทำเอกสารไปทางเนาะ
อ่า
สัมภาษณ์เขาได้เลย สัมภาษณ์สั่งจับก่อนเลย
ได้ครับคุณพี่ขอโทษด้วยครับ อ่ะอันนี้ก็ขั้นตอนการเคลียร์เอกสารนะครับ จะต้องทุกขั้นนะ
มีใบรับประกันให้ลูกค้าด้วยนะคะ
นะแบบชัดเจน นะครับแบบ
ดูหน้าบอสด้วย
อ่าชัดเจนชัดเจน
อันนี้นะคะ
อ่ะโอเคแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไป สัมภาษณ์ลูกค้ากันเป็นคลิปใหญ่ด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูความรู้สึกกัน โอเคป่ะ อ่ะโอเคทุกคนครับ เดี๋ยวก็ฝากฝากด้วยนะ ร้านรถมือสองมาริโอ้มอเตอร์ครับ อยู่ลำลูกกาติดเส้นนี้ใหม่จังหวัดปทุมธานีเจอกันใหม่ครับ